ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเย็นๆครับผมห้าโมงยังกุ๊ก น่าจะห้าโมงแล้วครับผม
ใกล้แล้ว หกเอ้ยสี่โมงสี่สิบสาม
คลิปนี้จะพาไปเอาผึ้งออกจากสวนทุเรียนให้กับจ่าคนหนึ่งครับผมอยู่หมู่บ้านหนองค้อครับผมเนาะ ต้องไปเอาออกตอนเย็นครับเมื่อเช้าไปมารอบนึงแล้วพอดีเขาทำงานก่อสร้างอยู่ตรงนั้นครับผม ทำงานก่อสร้างทำทางอยู่ตรงที่ผมจะเอาพอดีก็เลยไม่ได้เอาครับผมเลยไปเอาตอนเย็นพอดีก็เลิกงานห้าโมงไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันน้ำจะดีไหมครับผมอยู่ในสวนทุเรียนแต่ผมไปดูเมื่อเช้าแล้วน้ำค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละครับผมไม่รู้ว่าจะฝ่อหรือเปล่าครับ ไปครับผมอยู่กลางไร่ทุเรียนเลยครับผม ไปติดตามรับชมผลงานกันครับผมไป ครับผมเข้ามาถึง ต้นผึ้งแล้วครับผม นี่สวนทุเรียนของจานะครับผม จานะจังหวัดระยอง
สวนผลไม้จากระยอง
ครับสวนผลไม้ของจานะเขานี่ครับผมผึ้งเนาะ
นี่ตรงนี้นี่ชัด
นี่ก็ตีเป็นนะครับเนี่ยขึ้นไม่ไหวแล้ว
อ้วนแล้วแต่ก่อน สมัยก่อนตีคืนหนึ่งหลายลัง
นั่นครับผม
เห็นไหม
โหน้ำ ป่องๆอยู่ครับ อยู่กับต้นขนุนป่าครับผม
ป่า
รังก็ใหญ่ใช้ได้ครับ
เอาไว้ผสมเกสรชมพู่เอ้ยเกสรชมพู่ผลไม้แล้วก็ข้าวโพด
นี่ครับผมเลี้ยงผึ้ง <laughs> เหมือนเลี้ยงเหมือนเลี้ยงผึ้งเลยครับผมเชิงอนุรักษ์เนาะแถวบ้านผมส่วนมากเขาตีเขาไม่ค่อยตัดรังครับผม
อ่า ใช่ใช่ อ่าไม่ตัดรังครับเลี้ยงไว้ให้ผสมเกสรผลไม้
นี่จะขอแต่หัวน้ำ
อ่า รังไม่ต้องเอา
เดี๋ยวติดตามกันด้านบนครับผมเดี๋ยวให้ไอ้เจ้าโดมตอกทอย มีนานะคอมเมนต์มาเรื่องทอยนะครับเนาะผมสั่งมาจากไอ้ช่องคุณลุงกลิ่นเกสรป่าครับผมอยู่โคราชครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะลูกทอย ผมสั่งมาสี่สิบตัวนี่พันกว่าบาทใช่ไหมโดม นี่ครับผม งอแล้วครับนี่
อ๋อ
นี่ครับ ติดต่อแกได้ครับผมทาง ช่อง YouTube กลิ่นเกสรป่าครับผม
นี่ก็สามสิบทอยได้มั้งเนี่ยถึงไหม
ประมาณนั้นครับ
สามสิบทอย
น่าจะประมาณสามสิบทอยเดี๋ยวไปรุ่นน้ำครับผมพื้นที่ราบเนาะกับป่าผลไม้อย่างนี้เนาะ
อันนี้
เกสรข้าวโพด
เกสรข้าวโพดเกสร
ผลไม้หลากหลาย
ผลไม้หลากหลาย
ครับ
เงาะ
นี่จ่าเขาปลูก <laughs> เยอะแยะครับผมผลไม้นี่สวนทุเรียนแกครับผมนี่ ยาวสุดลูกหูลูกตาครับผม เป็นลูกยังครับนี่
ปีนี้เพิ่งปีแรกสามปีเรื่องสามปี
นี่ครับผมทุเรียนสามปี ไปครับผมเดี๋ยวไปชมผลงานด้านบนกัน เดี๋ยวให้เจะโดมตอกทอยให้ดูเป็นแนวทางสักสองสามตัวเนาะมีนานาก็ถามมาว่าตอกยังไง ทอยเหล็กนี่
ปกติผมสมัยก่อนตีใช้แต่ทอยไม้นะตีตะปู
ทอยไม้
ไม่เคยใช้ทอยเหล็กเนี่ย
ผมตีไม่เป็นนะทอยไม้ผมเคยไปขึ้นของพานเพชรทีนึงแล้วโดมนะ หงาย <laughs> เนี่ยครับผมทอยทอยเหล็กจะตีเป็นแนวตรงครับผม
โอ้
ตีขึ้นแนวตรงเนาะ
ถ้าตี
ขอพึ่งเลยครับ
ขอจะที่จะทางนะเนี่ย
เดี๋ยวให้จะโดม
ปู่ย่าตายายขอน้ำหวาน มาทำยาในเดือนห้า
ให้จะโดมตอกให้ดู เดือนห้าแล้วครับใกล้หมดฤดูกาลผึ้งแล้วด้วย
เดือนห้ามาทำยาน่ะ
เห็นไหม ขอเหยียบหน่อยเด้อ
อย่างนี้นะ
เออแนวแนวนี้แหละนี่เลยโดมนี่แนวนี้ขึ้นง่าย
ต่อล่างก่อนฮะ
อยู่แล้ว
ยายตายายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ถ้าเกิดจะตอก
สงสารพึ่งหน่อยนะ
ครับถ้าเกิดถ้าเกิดจะตอกสลับก็ได้นะครับผมจะจะเปลืองทอยหน่อยเนาะแต่ทอยเหล็กแบบนี้ตอกแนวตรงดีกว่าครับผม เนี่ยไว้นั่นนะโทรศัพท์ไม่ต้องไปรับ <laughs> เนี่ยครับผมประมาณนี้แหละครับ แค่พอดี ศีรษะเรากะพอดีก้าวเราครับผม ตีสักสามสามลูกครับผม แล้วก็มัด เบลครับผมเนาะ
ขัดเบลหน่อยครับป้องกัน
ป้องกัน safety ตัวเองไว้ก่อนเนาะ
อ่า
เผื่อผึ้งต่อย
ไม่ประมาทไม่ดีที่สุด
ผึ้งต่อยผึ้งอะไรเราจะได้ปล่อยมือจุดครบได้ครับผม
อ่าใช่ใช่
เผื่อทอยเหล็กเราก็อย่าไปไว้ใจมันเผื่อมันหลุดได้ครับผมเนาะ safe
safe safety เลยดีที่สุด
อุ่นใจมี belt อุ่นใจเนี่ยครับผมล็อกประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็ตอกไปเลยครับผมนู่นเลยจนถึงผึ้งแล้วครับผม โดมตอกถึงผึ้งเอาผึ้งเลยนะ
อ๋อคนต่อคนตีคนไอ้นี่คนละคนกันนะ
นี่ตีผึ้งไม่เป็น
อ้าวต่อทอยอย่างเดียว
ไม่ ตีไม่เป็นเคยให้ตีให้ตัดใส่ถุงมันตัดแล้วหล่นแตกหมดทำไม่เป็นมันตีทอยได้ตีทอยได้ก็ไม่สูงหรอกสิบกว่าลูกก็ลงแล้ว
เพิ่งต่อนะ
มันมันขึ้นมันกลัวความสูงไอ้โดม
อ๋อ
ยังไม่เก่ง ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันด้านบนครับ ไปเจะโดมตีทอยเกือบถึงครับผม นั่นครับผมผึ้ง หัวน้ำใหญ่จ้า หัวน้ำยังใหญ่เลย อูมแต่ไม่รู้ฝอเปล่า
มันข้างที่ข้างแรมไหม ได้ดูไหมมันฝ่อนะ คนเรียนมา เคยเคยสังเกตไหม
ครับ
น้ำผึ้งอะไอเวลาข้างขึ้นข้างแรมที่ฟอ
ไม่เคยนะครับผม
มันมันข้างขึ้นข้างแรมมันจะไม่เต็มเหมือนกันนะลองสังเกตดีๆดิ แต่ผมจำไม่ได้ละขึ้นข้างแรมที่ฟอ
ถ้า เดือน เดือนหงายข้างขึ้นเดือนหงายใช่ไหม
อ่า
มันเต็ม
เต็มใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวนะว่า
ผมจำไม่ได้ว่าข้างขึ้นหรือข้างแรมอะน้ำหวานก็ฝ่อแล้วมันก็เป็นทูบนะทูบตันเดียว
จุดครบครับผมเพิ่งกวนแล้วครับ มองดูแลน้ำป่องๆเดี๋ยวดูกัน ป่องแบบไหนป่องฝ่อหรือเปล่าเดี๋ยวรุ่นไปพร้อมๆกันครับผม เดี๋ยวกวนไม่เชือก
มีช้างมีหนึ่งที่สองเนี่ยช้างหนึ่งช้างกินเนี่ย
นุ่นครับผมสวน ข้าวโพด ป่าข้าวโพดของจ่าเขา
แต่มีเกสรยังดีนะมีผึ้งออกฝักแน่นทุกฝักเลย เกสรเนี่ย
นั่นครับผม หัวน้ำ ป่องป่องอุ้มอุ้ม น้ำอุ้มอยู่ครับน้ำใหญ่ๆอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆต้องไปเอาครบไปเปิดดูเลย ต้องไปปัดดู
จากประสบการณ์ถึงสิบขวดไหมหมอ
สูสีนะ สูสีสิบโล ถ้าเกิดไม่พอนะ
ย้ายไปแล้วนะเนี่ย นำมือมาเกาะรอบแล้วมันก็ล้างไป ถึงก็มา
ใกล้แล้วครับผมใกล้ถึงแล้ว ทอยขาดตวงมาดม เดี๋ยวผมมีตะปูอยู่
เกี่ยวไหมสมัยก่อนสมุนไพรเขาบอกว่าถ้าใช้มีดกรีดจะไม่มาอยู่นะ สมัยก่อนเราไม่ไผ่กันนะทำมีดกรีด โบราณไหม
เดี๋ยวไปดูผึ้งใกล้ๆครับผม
ไง ใหญ่ไหม
แตกแล้วครับผม นี่เนาะเดี๋ยวดูผึ้งใกล้ๆครับผม ความใหญ่ของผึ้งเนาะ เดี๋ยวดูน้ำครับผมเดี๋ยวดูน้ำพร้อมกัน ว่าน้ำปิดตาหรือเปล่า ผึ้งรังนี้เหลืองครับผม ผึ้งรังเหลือง ดูครับหัวน้ำเนาะ ใหญ่ครับผมหัวน้ำ ผมจะกดกล้องให้ดูหัวน้ำใกล้ๆครับผม นั่นครับผมเดี๋ยวตัวผึ้งเต็มกล้องเลย นั่นครับผมหัวน้ำเนาะ ผึ้งรังนี้สีเหลืองๆครับผม หาที่ตั้งกล้องตัดครับผม กล้องในมุมนี้ครับผมหาที่ตั้งยากครับ นี่ครับผมน้ำเนาะ น้ำใหญ่ใช้ได้ กล้องอาจจะไม่ได้ฉากได้มุมก็ขออภัยนะครับเนาะไม่มีที่ตั้งครับผมที่ตั้ง กล้องก็หายากมีแต่กิ่งใหญ่ๆครับผม น้ำเริ่มไล่ถอดครับผมผึ้ง เกสรดอก เอเกสรดอกข้าวโพดดอก ทุเรียนครับผม ผลไม้ในสวนจ่าเขาเนี่ยแหละครับผม จ่าไปไหนอะโดม ดุใช่ไหม จ่าไปแล้วครับผมอยู่ไม่ได้ครับผมดุ เสื้อตัวเดียวทะลุครับผม รูดเลย นี่ครับ น้ำเหลืองๆครับผมลังก็ยังสีเหลืองเลยครับผม น้ำเริ่มฝ่อครับพื้นที่ล่างเนาะ ไปครับผมลงครับเดี๋ยวเจอกันด้านล่างครับผม เดี๋ยวไปดูหัวน้ำ ด้านล่างอีกที ลังไม่ตัดครับ โดมรับนะ อืมดุ จ่าอยู่ไม่ได้เลยครับผม <laughs> ดุจัด ตีผึ้งบนที่โล่งๆเงี้ยครับผมอันตราย ดุ ถึงยัง ถึงแล้วมา ไปครับผมเดี๋ยว ไปดูหัวน้ำด้านล่างอีกหนหนึ่งครับผมอีกทีหนึ่งเนาะ ครับลงมาถึงข้างล่างแล้วครับผมถอดหน้ากากไม่ได้เลยครับผมดุดุครับ
ไม่ได้เลยครับ
ดูครับผมดูตามบินตามจ่าดิโดนหน้าไปที
เนี่ยเข้ากวางคิ้วเลย
<laughs> ดุครับผมพึ่งรังนี่
เนี่ยลอยอีกแล้ว
ผมพึ่งรังนี่
เนี่ยลอยอีกแล้ว มุดเข้าเสื้ออีกแล้ว
<laughs> นี่ครับผม ที่แรกมองกะว่าเป็นสิบโลมันเริ่มเริ่มฝ่อเริ่มไล่ถอดครับผมพึ่ง ประมาณสักหกเจ็ดโลครับผม
เนี่ยเนี่ยดูมันเข้าไปเนี่ยเข้าไปตอนไหนเนี่ย
ทะลุ
อืม
ดูครับผมนั่น
อืม ขาวเลย
โดนอีกแล้ว
แม่ใส่สองแชมป์ก็เข้าข้างในได้เนาะ
เจ้าของถิ่น <laughs> ดุจริงๆครับผมเดี๋ยวให้เจ้าโดมถอดทอยครับผม ประมาณเจ็ดโลครับผมน้ำสีสวยๆเนาะ ยังไงก็ท่านใดเข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพานหมีด้วยนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยครับผมตีผึ้งยามเย็น กับในสวนทุเรียนจานะจังหวัดระยองครับผมกับผลไม้หลากหลายชนิดครับผมแกปลูกไว้ผลไม้เยอะครับผมสารพัด
ติดตามได้สวนผลไม้จากนั้นระยอง
ติดตามสวนผลไม้จานะระยองได้เลยครับผม
โอเคครับวันนี้ก็โดนผึ้งต่อยไปไม่ต่ำกว่าสิบโดนวันนี้ ต้องไปใส่ชุดมาเลยที่แรกใส่ชุดบางๆมา
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยครับสวัสดีครับผม นี่ครับผมผลงาน ดูจ่าเลยครับผม ดูครับผม จะโดมถอดทอยออกมาเมื่อกี้ก็จะไม่ใช่น้อยดูครับผมแดงๆหน่อยจ่าจ่าเดี๋ยวหันทางนี้หน่อยเออใส่ไฟหน่อย ดูครับโอ้โหทั้งนั้นเลยครับผม
แต่แต่คนแพ้ไม่ได้นะแบบนี้
ไม่ต่ำกว่าสามสิบดูหน้า
เนี่ย อืม
นี่แขน
อืม
ไม่ต่ำกว่าสามสิบแม่ครับผม
นี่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 ดู มันต่อยทะลุไงเนี่ย
ขนาดใส่เสื้อนะครับผมนี่ชั้นเดียวครับผม
เสื้อตัวนี้ใช้ชั้นเดียว
ต้องเซฟสอง
ประมาทไปหน่อย
สองสองชั้น
เพราะปกติต้องใส่เสื้อกันหนาว
อย่างนี้ก็ทะลุนะครับนี่ทะลุไหม
ไม่มันถ้าผ้ามันมันไม่ทะลุ
อ๋อ
ผ้ามันมันไม่ทะลุป้องกันได้ แต่ผมคิดว่ามันไม่ดุไงก็เลยละล่าใจไปหน่อย
เรียบร้อย เรียบเรียบร้อยเลยครับผม
เรียบร้อยดี ดูพระสามองค์เอาไม่อยู่ครับ พระไม่ช่วยเลย
<laughs> พระ พระออกก่อนแล้ว
พระนี่ไม่ช่วยเลยโดนเต็มเต็มเลย
หนักครับหนักครับหลังนี้
ดูเนี่ย
นี่ครับหลัง <laughs> ไม่ใช่รอยสักน้ำมันนะครับนะ
เนี่ยตูดก็โดนต่อยนะ
ไม่ใช่รอยสักน้ำมันนั่นน่ะ
เนี่ยดูเนี่ย
ไล่ผึ้งทั้งนั้นครับผม โอเคครับ
อยู่ไม่ได้เลยอ่ะ